สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หวานมากนางเอกดัง ควงแฟนสาวเที่ยวต่างประเทศ แต่ละรูปมุ้งมิ้งสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ทำให้แฟนๆ ฟิน จนต้องจิกหมอนจริงๆ สำหรับเชียร์ ฑิฆัมพร และหมิว รังสินีปิยะสมบัติกุล แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่เปิดเผยสถานะอย่างเป็นทางการ แต่การที่มีภาพคู่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆ ก็แทบจะยืนยันแล้วว่า ทั้งสองคบกันอยู่แน่ๆ ด้านหมิวเองถือว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เธอจบการศึกษาปริญญาตรี ด้านวิศวกรรมเครื่องกลจาก Imperial College London และยังเป็นลูกสาวของคุณณรงค์เจ้าของบริษัท Advanced Fiber ที่ผลิตไม้แปรรูปสำหรับเฟอร์นิเจอร์ แถมยังเป็นน้องสาวของเซเลบชื่อดังอย่างหมูไอแวร์ หรือจุฬาลักษณ์ปิยะสมบัติกุล ล่าสุดหมิวได้โพสต์ภาพร่วมทริปเที่ยวญี่ปุ่นกับเชียร์ผ่านอินสตาแกรม mewpie โดยทั้งสองใส่เสื้อคู่สีขาว เป็นโมเมนต์ที่ดูน่ารักมาก และมีข้อความว่า เดินไปกินไป พร้อมแฮชแท็กโตเกียว และเชียร์ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อว่า น่าร้อนแต่น่ารัก ท่ามกลางคอมเมนต์จากเพื่อนๆที่แห่แซวในความน่ารักของทั้งคู่ เมื่อย้อนกลับไปในรายการยังไงไหนเล่า ที่เชียร์เคยเป็นแขกรับเชิญ เธอก็ได้พูดถึงความรักในปัจจุบันว่า ก่อนหน้านี้เธอไม่เข้าใจว่าคนที่คบกับแฟนมานาน แต่กลับเลิกแล้วแต่งงานเร็วกับคนใหม่ แต่เมื่อเธอได้เจอกับแฟนคนนี้ กลับรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ อีกทั้งเชียร์ยังได้กล่าวว่า รู้สึกโชคดีจังที่ได้เจอ ดีใจจังไปอยู่ไหนมา ซึ่งทำให้เธอเข้าใจว่าความรักไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเสมอไป และถ้าเจอคนที่ใช่เร็วก็อาจเกิดขึ้นได้ทันที
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ